นี่ครับพี่น้องโอ้หางเบลเริ่มเลยพี่น้องเลย ขา โอ้โหพี่น้องนี่ครับ โอ้ยังแจ๋วเลยครับพี่น้อง ขออนุญาตตัดนะครับผม สวัสดีครับพี่ๆน้องๆสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม พบกับช่องหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นก็สิมาพี่น้องมา อ่าเลาะอยู่เลาะกินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเลาะหามิมพี่น้องเป็นการเปิดฤดูกาลครั้งแรกพี่น้องครั้งที่แล้วก็พาไปเอามิมอยู่แถวบ้านพี่น้องมื้อนี้ก็เลยมาหาตามป่าที่เคยหาทุกปีพี่น้อง มันก็มีบ่อน้ำมีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆนะพี่น้องเนาะ ก็พยายามหาทางนี้พี่น้องแต่มื้อนี้หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นก็จะมาหาที่ว่าเคยมาหาทุกปีทุกปีพี่น้อง ว่ามิมมันจะลงยัง แต่ไปลุ้นกันว่าพี่น้องว่าเปิดฤดูกาลมื้อนี้ออกทริปเต็มที่เนี่ย จะมารู้ประมาณพี่น้องจริงๆก็จะออกมาแต่ตอนเช้าแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่า ว่าจะใส่เวลาหลายอยู่แต่ว่าฝนตกเมื่อเช้าเนี่ยพี่น้องเลยไม่ได้ออกมาซ้ำอันนี้ก็เที่ยงแล้ว กินข้าวกินน้ำมาเมื่อแวะกินก๋วยเตี๋ยวก็เลย ลองออกมาเบิ่งพี่น้องจะใส่เวลาจากสองสามชั่วโมงเบิ่งมาสำรวจเบิ่งว่า มิมจะมีอยู่บ่ จะไปลุ้นไปยามไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องขอให้มานครับ พี่น้อง ไม้ก็เป็นไม้รกร้างนะพี่น้องเนาะเป็นป่ารกร้างที่เคยมาหาทุกปีเลยพี่น้อง บางคนก็เห็นเพิ่นเอาขยะมาถิ่มในป่า นะครับ ลักษณะเป็นเซพี่น้อง ไปครับพี่น้องจะมานประมาณ จะไปลุ้นน้ำกัน เจอจากครั้งบ่ <laughs> ปกติก็มาหาที่นี่ทุกปีเลยพี่น้องเอ้ย พยายามหาการพุ่มไม้พี่น้อง มันมักมาอยู่ เออจะมาบ่บ่รู้ว่ามีมอพยพมายังนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามีมทั้งนี้มันอพยพมาช้ากว่าทั้งอื่น ปกติก็ประมาณเดือนเมษาพี่น้องแต่นี่จะเป็นจั่งใดลองไปลุ้นกันครับพี่น้อง ครับผม ยังบ่เจอจักหลังเลยพี่น้องเบิ่งพี่น้อง แรงน้ำพี่น้องแห้งแล้งมากเลยพี่น้องมื้อนี้ปีน้อยปีไหนพี่น้องพุ่นนะครับ <laughs> โอ้เลยจะแค่นี้พี่น้องน้ำปกติน้ำจะเต็มนี่พี่น้องอยู่นี่ โอ้จะมีมีหมดเลยพี่น้องคือแรงเถอะปีนี้ แต่มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่พี่น้อง ไปครับไปหาต่อครับ โอ้พี่น้อง หลังจาก จุดแรกที่หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นไปหาอยู่ฝั่งพุ่นเนาะพี่น้องเนาะมันจะเป็น น้ำน้ำจะแห้งพี่น้องหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นเลยข้ามฝั่งนี่พี่ข้ามข้ามถนนมาฝั่งนี่นะฮะเป็นบ่อน้ำใหญ่พี่น้องเนี่ยอยู่ประมาณสามบ่อพี่น้องจังนี่พี่น้องเจอแล้วพี่น้อง ตอนนี้เจอสองหางติดเลยพี่น้อง นี่ตอนแรกก็เจออยู่ทั้งปุ่น หางหนึ่งพี่น้องแล้วนี่หางที่สองอยู่นี่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งครับว่าจะเป็นยังไงครับ ครับพี่น้องอยู่ฝั่งพุ่นนะพี่น้องฝั่งถนนทั้งด้านนู้นนะพี่น้องป่าของป้าพุ่นพี่น้อง ที่หนุ่มจักรรัฐไปตีนหาครั้งแรกบ่มีจักหางเลยพี่น้องเลย นี่เลยก็ข้ามมาฝั่งนี่ นะฮะมันจะเป็นสระใหญ่พี่น้องเลย เจอสองหางพี่น้องนี่หางใหญ่อยู่นี่แต่ตอนแรกเห็นหางนี่ก่อนพี่น้องนี่ หางนี่กับหาง กลางๆพี่น้อง นะครับ ประมาณนั้นพี่น้อง หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นก็เลยยางมาเอาของมาวาง แล้วก็ลองมาเบิ่งภูมิใหม่นี่เห็นมีตัวบินเข้าบินออกอู้เจอหางเบิ่มเลยพี่น้องเด้อนี่ นี่ครับ นะครับพี่น้อง อยู่กลางจอเลยพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นจะลงไปเอาเดี๋ยวให้เบิ่งนู้นพี่น้องเนาะเดี๋ยวหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นขออนุญาต เดี๋ยวหางหน่อยนี่ก่อนพี่น้องเนาะไปครับผม พี่น้อง หนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นจะใส่กระดาษล้างไข่ด้วยพี่น้องเด้อ ลืมเอาธูปมาปกติจะใส่ธูปแล้วพี่น้อง เบิ่งกันพี่น้อง ของสั้นนี่เด้อพี่น้องเด้อเมื่อย นี่ครับ ครับผม นี่ครับพี่น้อง ต้องลุ้นหัวน้ำพี่น้องหัวน้ำใหญ่ด้วยพี่น้องจะมีหัวน้ำบ่เห็นเลย นี่ครับ อันดับแรกก็คือ ใส่ ควันด้วยพี่น้องเด้อเปิดเข้าไปก่อน แล้วเราถึงใส่กรรไกรตัดเข้าไป กล่องสั้นด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับ ว้าว ลุ้นๆพี่น้อง โอ้หัวน้ำงามอยู่เด้อพี่น้อง เอาวะเดี๋ยวรุ่นพี่น้องนี่ ไปเฮาค่อยตัดเด้อพี่น้องเด้อ ตัดกิ่งรอบๆ กิ่งเป็นกิ่งหนามพี่น้อง ตัดออกรอบๆเดี๋ยวมันจะเกี่ยวกิ่งแตก โอ้หัวหนามงามอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ควนไฟนมจากตะกินลม แต่ขอเก็บกันนะพี่น้อง <laughs> ครับ ล้นอยู่ข้างล่าง เบิ่งคูณไฟเบิ่งดีๆพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ยามลมควนไปพี่น้อง โอ้ เจ๋วเจ๋วพี่น้อง อย่าตัดนี่เด้อพี่น้องเด้อ บ่มีมือถือพี่น้องเราขอเนี่ย ตัดก่อนเราไทยเบิ่งเด้อพี่น้องนะ ครับผม จริง น้ำ เป็นน้ำพี่น้อง โอ้ นี่เลยจับเลย น้ำเกี่ยวแขน โอ้ น้ำอะไรพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ล้นกัน โอ้ยังจำเลยพี่น้องหัวน้ำ เจียวครับพี่น้อง โอ้น้ำไหล เจียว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  โอ้ย สุดยอดครับเดี๋ยวไปเอาหลังที่สองต่อครับผม สุดยอด ครับพี่น้อง นี่หลังแรกพี่น้อง กระดาษท่านที่ปิด หลังแรกอยู่หันนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนุ่มจะรัดไปที่นี่มาเอาหลังที่สองอยู่นี่ หางใหญ่เลยพี่น้อง ควันต้องเปิดควันเข้าไปก่อนเมื่อกี้ แค่ไปส่องเบิ้งกับบินใส่เราพี่น้องหางใหญ่นี่ แต่น่าจะเป็นหางแก่แล้วพี่น้องหางใหญ่นี่ โอ้โหพี่น้องคุณนะครับ นะครับพี่น้อง นะครับ เปิดควันใส่ก่อน โอ้หัวน้ำแจ่มอยู่พี่น้องเฮ้ย โอ้โหสุดยอดสุดยอด โอเคพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตตัดเจาะไอ้เบิ้งก่อนนะพี่น้องเด้อว่าหัวน้ำจะขนาดไหนครับผม นี่ครับพี่น้องโอ้หางเบิ่มเลยพี่น้องเด้อ กระดูกอยู่พี่น้องนี่ครับ โอ้ยังเจียวเลยครับพี่น้อง ขออนุญาตตัดนะครับผม ไปครับผมตัดครับ ครับผม <laughs> ว่าแต่ไทยกระดาษจะเบิดแล้ว โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเลย น้ำ <laughs> ควันล้นอยู่เลยพี่น้องดุแห้งขนาด โอ้เจียวครับพี่น้องไปครับ เดี๋ยวดับไฟกันด้วยพี่น้องนะ ว้าวยอด จำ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  โอ้สุดยอดพี่น้อง เก็บครับ ว้าว เจียวเจียวพี่น้อง รังเบิ่มเลย ว้าว โอ้โหสองรังติดกันเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับหนึ่งหัวน้ำครับ <laughs> เอา ขออนุญาตเก็บครับเจียวครับ สุดยอดเจียวครับ จากสองรังแรกก็ไม่เห็นอีกเลยพี่น้อง จนกระทั่งหลังจากมาขึ้นมอไซค์มาอ้อมมาด้านซ้ายด้านหนึ่งถึงจะเจอพี่ไหนนี่ นี่ครับเจอที่นี่รังหนึ่งครับพี่น้อง แล้วก็เจอใกล้ๆกันอีกพี่น้อง อ่ะอีกรังหนึ่งเป็นรังที่สี่แล้วพี่น้องไปเบิ่งครับว่ายุงไหนครับ ครับพี่น้อง สองรังแรกก็ย่างมาเรื่อยๆแหละพี่น้องนะ มีสระหนึ่งสระสองสระสามสระสี่พี่น้องสี่สระอ่อนย่างมาอ้อมจนจะกลับละ มาเจอหังเนี่ยพี่น้อง นะครับ หังที่สามพี่น้องนี่ เอาปัญญา แต่ก็นู่นนะครับถึงถึงคนไหนพี่น้อง <laughs> หังที่สี่ ไปครับพี่น้องไปเอาน้ำกันพี่น้องอย่าคำกัน ไปครับผมพี่น้อง ห่างกันงามอยู่พี่น้องเอ้ยเราขออนุญาตตัดนะครับพี่น้องเด้อ บ่มีหม่องที่ตั้งกล้องพี่น้องครับผม พี่น้อง มันน้ำงามอยู่พี่น้องนะครับ เขียวครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตตัดพี่น้องเด้อ ส่วนหางนี้เดี๋ยวจะเอาไปฝากผู้เฒ่านะพี่น้องเนาะ ไปฝากผู้เฒ่าแบบทุกปีแบบแถวบ้านนะพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นอยากกินหางนิ่ม <laughs> มันจากรับท่าที่อาจจะหัวน้ำนะพี่น้องนะ นะครับการเอามิ้มก็ คือต้องใส่ควันแล้วพี่น้องคือมันจะได้อนุรักษ์กันนะพี่น้องเนาะมันจะได้ไปทำ รังไหม ครับ ใส่ถุงสะอาดด้วยพี่น้องเด้อ หลังที่สามพี่น้องเอ้ย <laughs> มิมทั้งอุบลเนี่ยพี่น้องมันจะลงซากว่าทั้งอื่นพี่น้อง กันเป็นเดือนห้าเดือนหกเนี่ยโอ้เต็มเลยพี่น้อง ช่วงนี้ก็ลองมาลองหาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ครับผม เชียวครับ เดี๋ยวไปเอาหลังนี้ใกล้ๆนี่อีกหลังที่สี่พี่น้องไปครับ ไปพี่น้อง นะครับพี่น้อง เปิดควันเข้าไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันสะดุ้งแล้วพี่น้อง ค่อยๆตัดกิ่งไม้เข้าไปเอา หัวหน้าประจำอยู่พี่น้องเอ้ย นี่เด้อพี่น้องนี่คือควันไฟ นี่ครับวิธีเอาง่ายๆพาเอามิมพี่น้อง นี่ควันใส่ก็ตัดได้เลยเลยพี่น้องไปครับขออนุญาตตัดนะครับผมผมมีมือถือครับ ใส่หน้ากากป้องกันตรงนี้ด้วยพี่น้องเด้อ งาม เดี๋ยวครับพี่น้องไปครับ หวานเจี๊ยบ โอ้มีหอยหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นมิ้มหอยโข่งเนาะพี่น้องเด้อ รังที่สี่พี่น้อง เก็บรังไว้โอ้หัวน้ำ เจียวครับ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาใส่ไปน้ำกันพี่น้องจะได้ประหยัดถุงเนาะ ประหยัดเก็บครับพี่น้องเจียวครับพี่น้อง หลังจากนุ่มจากหลับพระทินเอาสองหังอย่างพี่น้องเอาตะกร้าวางไปพุ่น ยางมาทั้งนี้ ว่าจะเข้าไปเบิ่งทั้งพุ่นนะพี่น้อง บ่ได้เหลือบมาเห็นอยู่ข้างๆนี่พี่น้องนี่นี่นี่ นี่ครับพี่น้องโอ้อยู่ต่ำเลยพี่น้องเอ้ยมองก็บ่เห็นพี่น้องหันมาเหลือบเห็นพอดีมันก็แตกใส่นมจากหลับพระทิน โอ้เอาพี่น้องเอาเอาครับผม ยอด มาพี่น้องเอาครับผม เอ้ยอยู่ไกลๆ นี่ครับพี่น้องใส่กระดาษบางทีก็ได้พอนะพี่น้อง กระดาษลังไข่ โอ้ มาอยู่ พี่น้องเนี่ยมันก็สะดุ้งแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไปยากพี่น้อง หัวน้ำงามเลยพี่น้อง โอ้ยังเขียวเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยยังต่ำเลยพี่น้องเอ้ย ตัดมันออกก่อนบังจอ เอาง่ายๆพี่น้อง เอาครับผมพี่น้อง ขออนุญาตตัดครับ พี่น้อง เก็บครับ เสียวครับ <laughs> คืออะไรพี่น้อง เก็บครับผม มาพี่น้อง เจียวครับพี่น้อง อยู่ยังต่ำเลยพี่น้องหังนี่พี่น้องหังที่ห้าเนี่ย เอาง่ายๆเลย เดินผ่านกับเดินผ่านพี่น้อง <laughs> เห็นยังบินยัง <laughs> แบบบระวังอะพี่น้องมันบินใส่พี่น้องดิ้นบ่ตอดพี่น้องให้หลบทัน อันไปมันก็หังมิมด้วยนี่ โอ้โหยังเจียวเลยพี่น้องขออนุญาตเก็บพี่น้องเจียวครับ ครับผลงานวันนี้ห้าลังครับผม เจียวครับ มิมอยู่เป็นกุ้มเป็นก้อนพี่น้องนี่ครับ เมื่อนี้เขาก็ได้ไปสามหังแล้วพี่น้องเนาะ สองหังแรกก็อยู่ฝั่งพูนเพิ่มมุมมุมสระพูนเลยพี่น้องนี่สระใหญ่นี่นุ่มจากหลัดพัดทินสรุปได้หาลังเลยพี่น้องเนาะส่วนสระน้อยๆรอบๆอีกประมาณสามสระนี่ บ่เห็นจักครั้งเลยพี่น้องเลย ก็เดี๋ยวประมาณเดือน นะครับพี่น้องกลางเดือนเมษาหรือว่าปลายเดือนเมษานุ่มจากหลัดพัดทินถึงมาอีกเทื่อนึงพี่น้องเพราะว่าทั้งนี้มิมทั้งอุบลหรือว่าทั้งนี่เนี่ยมิมลงซาของหมู่พี่น้องเลย ครับผม ครับ ครับมื่อนี้เป็นการสำรวจมา แบบเต็มโตนะพี่น้องเนาะ แรกๆก็นึกว่าจะบ่ได้พี่น้อง <laughs> โอ้มาดีมาแวะอยู่สระใหญ่นี่ ได้เลยได้ไปหาหัง ตอนแรกกันนี่ฮะ มาฟังเถียพี่น้อง ฟังปลาแรงๆทั้งเถียพี่น้อง บ่มีจักหังเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เลยใหญ่มาข้ามมาฟังที่มีสระ ได้ไปหาหังก็ถือว่า โอเคอยู่พี่น้องหัวน้ำก็สุดยอดอยู่ เป็นการหาน้ำผึ้งเดือนสี่กับเดือนห้านะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผม สำหรับวันนี้ขอกราบลาเพียงกี้ของเราผม ห้าลังครับ สวัสดีครับ มันมานครับ